หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีบริ้งค์ไบรท์วันนี้พ่อแบงค์มีคลิปใหม่เป็นคลิปพิเศษที่ไม่เคยถ่ายที่ไหนมาก่อน คลิปรีวิวห้องน้ำห้องน้ำที่นี่แปลกมากครับเพราะมีน้ำแข็งเป็นห้องน้ำท่ามกลางหิมะดูสิเดี๋ยวพ่อจะถือหิมะไปนี่อ่ะไปถือไปคนละหน่อยเราจะเอาหิมะเข้าห้องน้ำอ่ะแบมือแบมือแบมือ โอเคถือเยอะไปเยอะไปเดี๋ยวเย็นถือเยอะไปถือไม่ไหวไปห้องน้ำอยู่ตรงไหนห้องน้ำ ไม่กิฟเจออะไรไม่รู้ไม่กิฟบอกว่าห้ามถ่ายพ่อแบงค์ถ่ายลง YouTube ได้ไหม
ไม่ได้
อะไรอ่ะ
พ่อ
เจออะไรไม่รู้อ่ะเขาห้ามถ่ายโอ้ยห้องน้ำสมัยโบราณที่ญี่ปุ่นเขาเข้ากันแบบนี้โอ้นั่นคือห้องน้ำโบราณแล้วตรงนี้เขาทะเลาะกันเหรอ
เขาคุยกันหรือเปล่า
อ๋อคุณป้าเขาคุยกันอ๋อเขากำลังซักผ้ากันอยู่ไม่กิฟ
ใช่
แล้วเขาก็คุยกันอุ้ยเขามีเด็กอยู่บนหลังด้วยเด็กร้องไห้งองแงอยู่แต่เมื่อกี้ พ่อแบงค์อ่ะอยากจะรีวิวส้วมอ่ะดูสิดูส้วมที่นี่สินี่คือส้วมสมัยก่อนของประเทศญี่ปุ่นแต่ก็เหมือนที่ประเทศไทยแหละ
ใช่
อ๋อ ไหนขอดูหน่อย อ๋อนี่ไงส้วมซึมเขาเรียกว่าส้วมซึมนะครับที่ในหนังเขาบอกไปเวทอะไปเวทอะเดี๋ยวพ่อขอคุยกับหนูหน่อย
เขาอยู่
เป็นยังไงบ้าง
ปวด
ปวดอึเหรอ
ได้
อึออกเยอะไหม
ดูสิ
โอ้โหอึออกเยอะเลยอุ้ยเหม็นแล้วไปดีกว่า
เข้าไปมาดู
อะไรอีกอะ
น่ารักตัวโนเนะโมเตะมาก
ไม่กิฟชอบเจออะไร แปลกๆตลอด
โมเตะโมตะมากดูสิ
ไหน
น้องแมวเหมียวเขียวเขียว
อ๋อหลังนี้เลี้ยงแมว
ใช่แมวไหม
หมาครับหมาชิบะไม่ใช่แมวเดี๋ยวพ่อซูมให้ดูว่าแมวหรือหมา
จริงเหรอ คน
ทุกคนดูสิ
หมา
แมวเหรอ แมวเหรอ
หมาไหม
ไม่รู้เราไม่รู้นะว่าหมาหรือแมว
หรือพ่อแบงค์คนสาม
แต่ไม่เป็นไรเราไปดูหลังต่อไปกันครับ
พ่อแบงค์คนสาม
นี่หลังนี้กำลังทำยาหลังนี้กำลังทำยาอยู่นะครับเป็นยาแก้ตัวร้อนถ้าเด็กๆคนไหนเป็นไข้ต้องมาบ้านหลังนี้
พ่อเรามาได้ไหม
อะไร กัน แม่เขาเกิดเหตุอะไรกันไม่รู้ อะไรร่วงลงไปอ๋อลูกเด้งร่วงลงไปในหิมะ
ลูกเป็นของใครของคนอื่น
เกิดเหตุฉุกเฉิน
ของคนอื่น
ลูกเด้งร่วงลงไปมาพ่อหยิบให้
ของคนอื่นพ่อ ไม่เป็นไร
เลื่อนนะ
ไม่เป็นไร
อึบอึบอึบโอ้โหหนาวมาก
เจ็บมือเปล่า หลังนี้ครับเป็น
ทำอะไร
สัก
ฮะสักยันต์เหรอ
ใช่ดูสิ
ที่ญี่ปุ่นมีสักยันต์ด้วยเหรอ
ใช่สักยากุซ่าไง
โอ้สักลายแบบนี้เลยอะ
เขาต้องกัดผ้าแล้วก็กินเหล้าด้วย
ทำไมเขาต้องกัดผ้า อ๋อเวลาเจ็บอะเดี๋ยวกัดปากตัวเองเดี๋ยวกัดลิ้นตัวเองเอาผ้ามากัดไว้ตัวเขาเป็นลายแบบนี้เลยอะดูสิทุกคน
อ๋อ
เห็นไหม
ตัวเขาเ
ตัวเขาเป็นลายยากูซ่าเลย
นี่หลังนี้เขาเป็นช่าง
หลังนี้
เพ้น
ช่างเพ้นระบายสีเหรอ
ใช่นี่เขาเพ้น
ทุกคนวาดรูประบายสี
ถ้วยจานชาม กาแฟ
ไหน
อะไรน้ำชา
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง คุณป้ากำลังวาดรูปไปที่ ถ้วยชามหิมะตกจริงเหรอไหนขอดูหน่อย หิมะตกแล้วไปเร็วไปเร็วหิมะตกแล้วครับหิมะตก ไปเร็วครับไปเร็วครับ ได้เวลาออกจากหมู่บ้านญี่ปุ่นแล้วนะครับออกมาเร็วครับออกมาเร็วยังไม่หมดยังไม่หมดถ้าพ่อแบงค์ผมยาวอ่ะก็ต้องเข้าร้านนี้ไหมกิฟร้านตัดผม
เฮ้ย
นี่ไงคุณลุงเขาตัดผมอยู่
แล้วทำไมเขาตัดแต่ข้างบนล่ะพ่อ
เออเขาเป็นผมแบบหัวล้านอ่ะแล้วเขาตัดทำไมอ่ะ แล้วคุณลุงตรงนั้นน่ะเขาก็นั่งกินน้ำชากันอยู่ไหมกิฟ
เขาก็นั่งรอไง
อ๋อนั่งรอ
ใช่หรอ
ใช่
แล้วตรงนี้ล่ะ
มีอีกร้านหนึ่งเหรอ โหที่นี่นะครับเป็น ญี่ปุ่นแบบโบราณนะครับมีอาชีพโบราณเยอะเลย มีกิฟอะไรอ่ะ
อันนี้เขาอะไรอ่ะร้านเขียนจดหมายหรือเปล่า
เขียนจดหมายเหรอ
เหมือนเขาเขียนอะไรสักอย่างอ่ะ
เออใช่เหมือนเขากำลังวาดรูปอ๋อเขาเขียนทุกอย่างอ่ะเขาเป็นคนที่มีความรู้ไงเห็นปะ เขาเป็นวิศวกร
ใช่หรอ
ใช่เขาเป็นนักออกแบบเจออะไรนะ
ซามูไรตัวจิ๋ว
จริงเหรออุ้ยเขาถือดาบมาด้วยซามูไรจิ๋วน้อยโอ้โนไม่กิฟต้องทำท่า
จริง
นินนินนินเขาเรียกท่านิน
นินมังกร
นินจาฮาโตริ ไม่กิฟแล้วนี่ร้านอะไรหมดยัง
ร้านของเล่น
อ๋อนี่ร้านของเล่นถึงแล้วครับทุกคนห้องน้ำที่มีหิมะอยู่ตรงนี้เอง มีห้องน้ำผู้ชายด้วย เด็กๆไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงนะ อุ้ยดูทางเข้าห้องน้ำสิมีเด็กผู้ชายแอบนั่งทำอะไรอยู่เนี่ย เปิดประตูเข้าไปเลยครับ ไปแล้วเข้าห้องน้ำไปแล้วเข้าห้องน้ำเราเอาหิมะวางไว้ตรงที่ล้างมือก่อนนะโอเคแล้วเดี๋ยวเราออกมาดูกัน ว่าหิมะจะละลายหมดไหม พอเข้าห้องนี้นะครับ โอ้ถึงแล้วห้องน้ำหิมะ อ่ะเอาหิมะวางไว้ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวพ่อแบงค์ขอไปฉี่ก่อน
A few moments later.
พอแบงค์ฉี่เสร็จแล้วหิมะยังไม่ละลายเลยอะเดี๋ยวไปดูของบิงไบค์ก่อนบิงไบค์หิมะละลายไหม บิงไบค์อยู่ห้องนี้ หิมะละลายไหมครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอึบ โหหิมะใบก็ยังอยู่ขอ มาบิงมาดูหน่อย
พ่อแล้ว
บิง เย็นมากเอาวางไว้ตรงนี้เอาหิมะวางไว้บนไม้
พ่อหนูล้มพ่อไปแล้ว ใช่หนูเห็นแหละ
โอเคเป็นไงห้องน้ำสะอาดไหม ห้องน้ำที่ญี่ปุ่นสะอาดมากๆและตอนนี้นะครับได้เวลาไปรับชมบ้านปีศาจที่นี่นะครับมีบ้านปีศาจด้วยที่จะเจอกับปีศาจแมวปีศาจหมา และตัวสุดท้ายอ่ะปีศาจกบพร้อมจะไปดูไหมครับบิง
พ่อไม่เอาหนูกลัว กลัวหนูไม่อยากไป
ไปเถอะไปแป๊บเดียวนิดเดียวไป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  ทุกคนพวกเราเจอกระท่อมสัตว์ประหลาด เขาบอกว่านี่คือกระท่อมสัตว์ประหลาดของนินจา เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับอ๋อ ดูสิมีสัตว์เยอะเลยไปครับตามพ่อแบงค์มา กระท่อมสัตว์ประหลาดก่อนเลย รู้ไหมว่ากระท่อมสัตว์ประหลาดก็คือบ้านผีสิง
ไม่เอา
กลัวไหม ตามพ่อแบงค์มาครับ
น่ากลัวไหม
มันเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆ ตามพ่อแบงค์มา จริง ตามพ่อมา
หนูกลัว
แม่ตามมา ตามมา ตามมาเร็ว
พ่อหนูไม่ชอบนะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ทุกคนมายืนตรงนี้กัน
置き忘れ、傘の女。
คืออะไรครับ คือตัวอะไร มาจับมือพ่อไว้เร็ว
เดี๋ยวมาอยู่ตรงแม่กัน
มาอยู่ตรงพ่อกับแม่ มาแล้วเด็กๆ เฮ้ย ล่มตาเดียว ทุกคนกระท่อมสัตว์ประหลาดไม่ใช่ผีนะครับ ไม่มีผีนะครับ แต่กลายเป็นล่มตาเดียว ต่อไปให้บิงเป็นคนกด บิงไปกดปุ่มนู้นเร็วอ่ะไปกดไปกด เอาครับ เอาครับ อุ้ยเปิดแล้ว เปิดแล้ว ว้าว เป็นรุ่นพี่ เป็นพี่สาวนะครับกำลังทานน้ำชาอยู่
ใช่เหรอ
ใช่ อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยทุกคน
กระสือ
พี่สาวเขาทำไมคอยาวอ่ะ เฮ้ย ยาวขึ้นไปแบบนั้นเลย นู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  เฮ้ย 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 ยาว ทุกคน พี่สาวคอยาวมาก โอ้ยาวขึ้นไปติดเพดานข้างบนจบแล้ว แล้วเขาจะกินน้ำชายังไง บิงต่อไปตามบิงกดแล้วล่ะ มีอีกแล้วเหรอ
กดปุ่มอีกแล้ว
มีที่กดปุ่มอีกแล้วทุกคน เราจะเจอกับตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยนี่ไง
เอาแล้วบิงกดแล้วบิงเก่งมาก บิงเก่งมาก เห็นไหมไม่มีอะไรน่ากลัว
มาแล้ว
มาแล้ว งู คืองู อุ๊ย จบแล้ว
แล้วเหรอ
แค่ จบ
แค่เจองู
ใช่ มีงูเฉยๆอุ้ยอันนี้จอใหญ่มากทุกคน
มาดูอันนี้ดีกว่า
อันนี้น่าตื่นเต้นพอแบงค์กดเองพอแบงค์กด เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
そんな危うし
อุ้ยแมงมุม
大雲の冬。
แมงมุมเหรอ
ไหนอะ
ข้างบน
เออ แมงมุม
อุ้ย
นั่นไง เขาโดนแมงมุมจับอยู่
จกอ่ะ
โอ้ my god
ไม่กิฟใยแมงมุม นั่นไง แมงมุมเขาพ่นใยมา เขาม้วนไปแล้ว ม้วนไปแล้ว อุ้ย แมงมุม แมงมุมจับพี่สาวไปแล้ว แมงมุมเต็มไปหมดเลย โอ้ นี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่ง โอ้เจอแมงมุม <laughs> มีใบกลัวไหมครับ
อันนี้เป็นเรื่องราวจริงไหม
เรื่องราวจริงสิสมัยโบราณมีแมงมุมยักษ์เขาปล่อยใยมาจับพี่สาวไปอันนี้พี่ไบร์ทกดแล้วนะครับ เอาแล้วพี่ไบร์ทจะกดแล้ว อ้าวอันนี้เป็นพระอันนี้เป็นวัด อันนี้คือสวรรค์แล้วเพราะเราใกล้ออกแล้วไง โอ้ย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 ไม่กิฟไม่กิฟไม่กิฟ ทำไมมันสั่นนะไม่กิฟ เฮ้ยเขาเป็นปีศาจนี่เอง เขาเป็นปีศาจตาเดียวทุกคนเลย นั่น เขาหันมาแล้วเขาเป็นมนุษย์ตาเดียว โอ้ มีอีกอันนึงอันสุดท้ายอันนี้อะไร
ไม่มี
อ๋ออันนี้ชำรุดอันนี้กำลังซ่อมแซม อันนี้ก่อนออกอันนี้ bye bye แล้ว bye กดเลย
อะไรเนี่ย
กดเลย
ก็เลย
กดเลยครับ
天獣カッパの芸。
อ๋อมนุษย์กบโอ้ยโดนฉีดน้ำ เฮ้ย วิ่งกดมั่งวิ่งกดมั่ง
กดอีกเหรอ
กดอีกทีนึง พ่อจะดูตอนฉีดน้ำ
天獣カッパの芸。
มนุษย์กบโอ้ยมนุษย์กบฉีดน้ำใส่พวกเรา ใช่ ตัวกระปะใช่ไหม ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าตัวกระปะอุ้ยทุกคนตื่นเต้นดีเหมือนกัน แปลกมาก โอ้ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราเจอช่องแคบนะครับเหมือนฝนตกด้วยนะค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านใช่หมู่บ้านโบราณเรากำลังเดินเข้าไปในหมู่บ้านโบราณนะครับ โห นี่คือหมู่บ้านโบราณของประเทศญี่ปุ่นหุยบ้านนี้เขาเปิดประตูด้วยอ่ะ
เข้าไปได้ด้วย
ฮะเข้าได้เหรอครับ
ถ่ายได้
หุยนี่มันบ้านใครอ่ะ ไม่คิดเข้าบ้านโบราณที่ญี่ปุ่นหุย
เหมือนเขามาแบบ ไม่รู้อ่ะ
มีอะไรด้วยก็ไม่รู้อ่ะอ๋อที่ไหว้เสี่ยงเซียมซีไง
ใช่เหรอ
โอ้ยคนนั้นเขาทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็น people in นากายา
อ๋อเป็นคนที่อยู่นากายาตรงนี้ฝนตกตรงนี้ฝนตกค่อยๆเดินไปครับเออปิดหัวไว้ปิดหัวไว้ไว้ พอปิดให้พอปิดให้